อยากให้พามีเบบีใช่ไหม ให้หม่ามีมาเล่าให้ฟังละกันว่า
ความเป็นมาเป็นไปความรู้สึกของคนที่กำลังแม่คนแล้วก็หมามี
มีอะไรอยากจะบอกช่วงไหนเป็นช่วงที่ลำบากมากที่สุด
โอ้โหมันหลายช่วงมากเลยเอาช่วงไหนดีวะเนี่ย
อยากจะมีลูกชายลูกสาวอยากมีกี่คน
ถ้าตั้งทีมฟุตบอลได้เนี่ยก็จะเอานะ
หนูบ่นว่าทะเลาะกับแฟนแม่จะมีวิธีการจัดการยังไง
โอ้แม่ก็จัดการมาหลายรอบนะ
ไปให้ถึงล้านซับ ฝากกด Subscribe ให้พาวหน่อยนะคะ สวัสดีจ้าพี่ๆแม่ๆวันนี้ก็อยู่กับพราวฟ้า_kk นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พี่ๆแม่ๆรอคอยอย่างแน่นอน เพราะว่าพราวจะชวนหม่ามีนะคะ คนสวยของเรามาเมาส์มอยนะคะ กับรายการแม่มีเรื่องเล่า ในปีนี้เป็นปีมังกรทองและทุกคนคาดหวังเหลือเกินว่า อยากให้พามีเบบีใช่ไหม แต่ว่าด้วยความที่พาวก็ไม่เคยมีประสบการณ์อะเนาะพาวก็เลยแบบว่าให้หม่ามีมาเล่าให้ฟังละกันว่า
ความเป็นมาเป็นไปความรู้สึกของคนที่กำลังแม่คนแล้วก็หมามี
มีอะไรอยากจะบอกกับพราวบ้างในอนาคตถ้าพราวมีน้องนะคะ เดี๋ยวไปพบกับหม่ามีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับแม่นิดคนสวยกันค่ะทุกคนนี่แท
แต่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 
เปิดตัวนะจ๊ะ
เปิด
แม่นิดหน้าหนองแขมแม่นิดหน้าหนองแขม
ตัวเปิด ตัว
หม่ามีบ้านหลังนี้เป็นไงชอบไหม
มันใหญ่โต โออาโอโถง และที่สำคัญคือยังเดินไม่ทั่วบ้าน
สมฐานะไหม
สมฐานะมากมันกว้างขวางซะห้องไหนเป็นห้องไหนก็ไม่รู้เนี่ยงงไปหมดแต่เดินเนี่ย
เดี๋ยวเราหาโอกาสทำโฮมทัวร์แต่ว่าคลิปนี้ชาวบ้านเขาอยากรู้ไงว่าวิธีการเลี้ยงลูกของหม่ามีเป็นยังไงความรู้สึกของคนเป็นแม่เป็นยังไง
นะ ว่า feel นั้นเหรอโอ้เดี๋ยวจัดเต็มให้เลย
ติวตั้งแต่เริ่มท้องตั้งแต่2 เดือน 3 เดือนต้องดูแลตัวเองยังไงยันคลอดอารมณ์ของการคลอดเดี๋ยว
เดี๋ยวยาวแน่นอน
นั่งคุยกันดีกว่านะคะทุกคน
โอเคไปลูก
อ่ะ นั่งเลยตรงนี้
โอเค ชิลสบายใช่ไหมวันนี้คือนั่งสบายสบายใช่ไหม
ชิลๆสบายสบาย สบายสบายได้
ไม่ต้องท่าสวยก็ได้ใช่ไหมอยู่บ้านตัวเอง
อยู่บ้านตัวเองเนี่ยแหละ
โอเค
อ่ะมาทุกคนช่วง Q&A จากทางบ้านนะคะ ขอเปลี่ยนฝั่งเล็กน้อยเพราะว่าเขาสวยด้านนี้
ปลาฟ้า
<laughs> แต่คนสวยทุกมุมก็ให้เขานั่งตรงไหนก็ได้ เอามาคำถามแรกนะคะ ช่วงไหนเป็นช่วงที่ลำบากมากที่สุดในการตั้งครรภ์
ความลำบากเหรอโอ้โหมันหลายช่วงมากเลยเอาช่วงไหนดีวะเนี่ยแม่ตอบอย่างนี้ดีกว่าเอาไล่ให้ละกัน 1-3 เดือนแรกต้องระมัดระวังมากในการที่แบบว่าเราจะต้องประคบประงมต้องดูแลตัวเองทำยังไงให้ลูกแบบว่าไม่หลุดเอาพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นคือ 1-3 เดือนโคตรระวังเลยแล้วก็พอมาเริ่มท้องโตนี่
ช่วง 4 ถึง 6
4-6 ก็คือลูกเริ่มโตไง
แต่มันไม่รู้สึกน่าเป็นห่วงอะไรเลย ไม่ลำบากก็คือชิลไหม
ชิลเด็กจะเริ่มดิ้นเริ่มมีการเคลื่อนไหวเวลาเราเอามือจับเนี่ยก็จะรู้ว่ามือเขาเท้าเขาแต่ถ้าเกิดว่านิ่งเงียบนี่เราก็ต้องเอ๊ะนะต้องหาคุณหมอ มันไม่ใช่เป็นห่วงสุดอะช่วง1 ถึง 3เพราะว่า
เราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราไหมใช่ไหมคะ
เราไม่รู้ถูกต้องอันนี้คือสำคัญถ้าถามว่าเป็นห่วงคือช่วงนั้นจะระวังตัวเองมากเลย
ยังจำความรู้สึกนั้นได้อยู่เลยเหรอมันนานมากๆเลย
ลูก
มามีมีลูกเร็วมากนะมามีมีอายุตอน18อะแล้วลูกโตทันไปเที่ยวด้วยกันแล้วอะ
ถูกต้องมันจำได้สิอะไรที่มันสำคัญในชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเราจะลืมไม่ได้หรอกมันเป็นอะไรที่มันเหมือนที่บอกว่ามัน Amazing มาก
Amazing เลยนะ
ต้องพูดอย่างนี้มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้กับคนคนหนึ่งแต่ช่วงนั้นโอ้ยิ่งหนักเลยตอนนี้
<laughs> ไตรมาสสุดท้าย ท้องโตเบ้อเร่อเทอ
โอ้โหเบลอเทอเลยเขาบอกว่าดูเพศอาศัยจากประสบการณ์ของตัวเองนะคนโตเนี่ย <coughs> ผู้ชายใช่ไหมท้องอ่ะมันจะแหลมและสวยมากและพุ่งมาสวยมากทั้งสองรอบ
ลูกชายคือท้องพุ่ง
ถูกต้องพุ่งออกลูกสาวก็จะท้องกลมมนทั้งสี่ท้องมันจะเป็นอย่างนั้นเอาเลย
ครบแล้วเหรอ7 ถึง 9 เดือน
ใช่ตัดข้าม step ไปหน่อยนึงใช่ไหม
7 ถึง 9 เดือนเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
7 ถึง 9นี่มันท้องโตแล้วไงลูกไอตอนนั้นแค่รอลุ้นแล้วไงอยากกินสารพัดสารพันสารเพหิวได้ตลอดเวลา
มันเป็นอะไรที่อยากกินอะไรแปลกๆไหม
มีไข่มดแดงกินแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะอยู่กับบุญกับธรรมะด้วยมั้งก็เลยไม่ค่อยกินอะไรที่มันพิสดารลูก
ตอนไหนเจ็บที่สุด
คลอดสิคะ
มามีคลอดกับหมอตำแยปะเนี่ย
ไม่ใช่ หมอหัวเฉียวแต่ว่าไม่มีการวิวัฒนาการอะไรที่มามีบล็อกหลังฉีดยาไม่มีนะจ๊ะ
หมอ ไม่มีเลยเหรอ
คลอดสดพี่ดำอ่ะคลอดธรรมชาติรู้แม้กระทั่งตอนที่เขากรีดอ่ะกรีดช่องคลอดอ่ะ
แล้วไม่มียาชาเหรอ
ช้าไม่ช้าไม่รู้มันเจ็บคลอดอะตอนนั้นมันเจ็บคลอดอย่างเดียวเลยเข้าใจไหมความรู้สึกแบบโอ้โห เขาเรียกว่าพรรณนาไม่ได้เลยโอ้โห
มันเจ็บสุดๆตั้งแต่มามีคอมแพร์มาในการทำศัลยกรรมด้วยเลยไหม
ที่สุด โอ้ยอันนี้จิ๊บจิ๊บไอ้พวกศัลยกรรมทำอะไรหมามีไม่ได้หรอก
เพราะว่าความสวย
ถูกต้อง
ทนได้ของหนูทอดข้อธรรมชาติไหม
ใช่ ของลูกบล็อกหลัง
อ๋อเริ่มวิวัฒนาการละ
วิวัฒนาการขึ้นบำรุงราษฎร์มีตังอ่ะถูกต้องเริ่ม
เริ่มมีตังละ เริ่มมีตังละ คนแรกคลอดหัวเฉียวคนสองคลอดบำรุงราษฎร์
นะ
งงมาก
วิวัฒนาการตอนนั้นรวย แต่มันก็เป็นความทรงจำที่ดีทุกๆคนอาจจะจำได้หมดทุกขั้นตอนออกมาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงอ้วนอ้วนเห็นแม้กระทั่งแบบว่าพอหมอแล้วก็ตีตูดปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เสียงก็จะออกมาเสียง
อุ้ยช็อกอะ
นะรุ่นเราไม่เห็นหรอกรุ่นเราไม่มีหรอก
เขาน่าจะปิดนะ
รุ่นแม่ไม่ปิดรุ่นแม่ได้เห็น
มันต้องเลือดเยอะอะ
อ๋อเลือดเขาไม่ให้เราเห็นเขาเห็นแต่ตอนลูกที่เขาจับขึ้นมาใช่แล้วก็ตีตูดน้องปั๊บ
แล้วก็ตีเหรอใคร ไม่ร้องก็จะตีให้ร้องอย่างงี้ใช่ไหม
ให้ส่งเสียงใช่ว่าน้องมีเสียงนะน้องแข็งแรงดีนะโมเมนต์อย่างนั้นน่ะสมัยนี้ไม่รู้ว่ายังเห็นกันอยู่หรือเปล่านะคะแต่สมัยแม่เห็น
เขาน่าจะห่อมาให้เสร็จสรรพแล้วเอามาวางป่ะหมอมีสมัยเนี้ย
สมัยนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะอาบน้ำเช็ดตัวเกลี้ยงเกลาทาแป้งห่อผ้าน่ารักน่ารักมาแล้วเนาะ
ทาแป้งแล้ว มีความเห่อลูกคนแรกไหม
เห่อไหมเหรอถามว่าเห่อไหมก็เห่อนะ ก็ลูกคนแรกอะเนาะอุ้มท้องก็ตั้ง9 เดือน10 เดือนใช่ไหม9 เดือนบางทีไม่พอนะแถมไปให้10แถมไปให้10แถมไปให้10
เขาพาอยู่10 เดือน
ใช่แถมไปถึง10 เดือนคิดดูแล้วกันขนาดไหนเราก็พอเห็น เป็นอย่างนี้นี่เอง
หน้าตาน่าเกลียดไหม
อุ้ยน่าชังน่ารักมากแก้มไม่เป็นสีชมพูตัวผิวสีชมพูตาแบบโตๆนะคือเบ้าตามันจะเห็นใช่ไหมตาก็จะโตๆน่ารักน่ารักน่าชัง
มันเป็นความรู้สึกแบบยังไง
โอ้ยมันอิ่มมันเต็มมันปลื้มปริ่มความรู้สึกตอนนั้นอ่ะบรรยายมาให้หมดอ่ะมันไม่หมดหรอกลูก
แล้วถ้าอย่างนี้ล่ะมามิถ้ามันไม่มีปัจจัยอะไรเลยมากำหนดอะอยากจะมีลูกชายลูกสาวอยากมีกี่คน
ถ้าตั้งทีมฟุตบอลได้เนี่ยก็จะเอานะเพราะแม่เป็นคนรักเด็กไงรู้สึกอยู่กับเด็กแล้วก็มีความสุขอะลูกเข้าใจไหมมันคึกคักมันอบอุ่นรู้สึกว่าได้ยินเสียงเขาอาจจะตีกันบ้างทะเลาะกันบ้างดีกันบ้าง
มันประสาทแดกด้วย
ไม่อะไม่มันคึกคักจริงๆนะ
บ้านอื่นหนูเห็นเพื่อนหนูชอบพูดบางทีมันจะมีความประสาทแดกเพราะว่าลูกกรีดเยอะอย่างนี้ไงแม่ไม่มีความรู้สึกนั้นหรอ
ไม่อะแม่เฉยๆแม่รักในความเป็นอย่างนั้นเพราะแม่รักเด็กไงถึงบอกอะคือยังไงอะเราคลอดออกมานี่เราไม่ได้เลี้ยงคนเดียวเข้าใจไหมมันมีพี่เลี้ยงไงมันก็มากรี๊ดใส่คนอื่นนู่นแหละ
ชอบเด็ก
<laughs> ยังไงก็ไม่ได้กรี๊ดใส่แม่
แล้วแม่จะให้หนูมีกี่คน
ลูกเหรอแม่คิดว่าลูกอะแม่อยากให้มีสัก4 คน
ฮะ
ไม่หรอกสักวันหนึ่งอะลูกจะคิดว่าโอ้ที่หมามีพูดมาเนี่ยสมเหตุสมผลตอนที่ลูกอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเวลาได้อยู่กับลูกเยอะๆถึงแบบลูกจะแต่งงานออกเรือนไปเนี่ยถึงเวลามาหาเนี่ยโอ้มีความสุขมากลูกจริง
อันนี้คาดหวังนะแต่คนแรกก่อนเถอะตอนเนี้ย
ๆแม่คาดหวัง แม่คาดหวังมาก
<laughs> ดูแล้วหน้าตาจริงจังด้วยอ่ะทุกคนทำไงดีวะเนี่ย
จริงจังอะจริงจังด้วยนะแม่จริงจังมากเลย
ฮะ ไม่ใช่ว่าแม่คนเดียวนะมีแม่ย่าด้วยค่ะจริงจังมาก
แม่นั่งมาตั้งนานแล้วทีวีใหม่เหรอลูกโอ้ใหญ่มากเลยนะ
<laughs> หมามิเอาใหม่หมามิ
แม่นั่งมาตั้งนานแล้วทีวีใหม่เหรอลูกสวยนะจอใหญ่ด้วย
ใช่แล้วบ้านนี้เพิ่งเสร็จหนูก็เลยเพิ่งเอาเนี่ยแต่ใช้แล้วอินมากเลยนะ
เหรอยังไง
จอใหญ่แล้วก็รู้สึกสบายตาเต็มตาเต็มจอเหมือนตาหนูมันใหญ่อะ นี่รุ่น Panasonic MX800
มันดียังไงลูกใช้งานยากไหมแม่ชอบอะไรที่มันง่ายๆอ่ะ
ง่ายมากแม่ รุ่นนี้นะ นอกจากแสงสีเสียงจะคมชัดแล้วอะรู้ไหมว่ามี Google Assistant ด้วยถ้าแม่พูดว่าโอเค
เหรอ
Google
อ่า
แล้วแม่ก็สามารถแบบว่าอยากฟังเพลงดูหนังได้หมดเลย แค่สั่งการ
โอ้โหเลิศอ่ะ
อยากจะฟังเพลง 1,000% อย่างเงี้ยหม่ามีก็พูดว่าโอเค
เหรอ
Google เปิดเพลง 1,000% ใน YouTube
ไอ้ยะ
อย่างเงี้ยเขาก็จะขึ้นมาเลยเพลงหนูร้องหม่ามีก็จะเห็นหนูร้องเพลง 1,000% เลย
ฉันรักเธอ1,000%อย่างนี้เหรอ
ได้เลยเป็น MV ขึ้นมาเลย
เข้าท่า ดีจังเลิศเลิศ
แล้วหนูจะบอกว่าอันนี้นะ ไม่ใช่แค่หนูชอบคนเดียว พี่โบ๊ทก็ชอบด้วย เพราะว่าตอนวันหยุดอะมามิหนูชอบมานั่งเล่นเกมกัน แล้วเขาแบบมีโหมดสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ
อ่า
แล้วสีเนี่ยก็คือตรงกับ original เลยทุกคน เวลาเล่นเกมอะไรคือมันจะได้อินไง
โทรศัพท์ของหม่ามี้เนี่ยลิงก์เข้ากับจอทีวีได้ปะ
ได้เลย เดี๋ยวนี้เขามี Chromecast Built-in แล้วก็ Google Play แล้ว พอเปิดสั่งการแบบนี้นะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายได้เต็มที่เต็มอิ่มได้ทุกอารมณ์ พักผ่อนสะดวกสบายมากขึ้นด้วย Panasonic MX800 ที่จะทำให้เรานะคะดำดิ่งในห้วงเวลาแห่งความสุขกับจอที่คมชัด สีสันสมจริงแบบนี้เลย
แล้วทำไมสีมาถึงได้ดูแบบคมชัดกว่าทีวีรุ่นอื่นๆล่ะลูก
ก็เพราะว่าทีวีเครื่องนี้เขาแสดงภาพแบบ HDR10 Plus ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีการประมวลผลเขาเรียกว่า Dolby Vision ด้วยที่แสดงภาพแบบเฟรมต่อเฟรมเลย มันทำให้แสงสว่างเนี่ยเขาเรียกว่าสว่างกว่าทีวีปกติทั่วไปือื่นๆ
อ ม
เสียงเนี่ยนะ มันก็ยังคมชัดกว่าทีวีเครื่องอื่นๆด้วยแม่ เพราะว่าเขาใช้
อืม
Dolby Atmos เสียงมันก็เลยจะแบบหนักแน่นกว่าทีวีอื่นๆทั่วไป
โอ้ สุดยอด
นี่เขามีอันนี้อีกอันนึงคือน่าสนใจมาก เพราะว่าถ้าสมมติว่าหนูมี baby ในอนาคตใช่ไหม
อืม
เขามีอันหนึ่งที่สามารถควบคุมการดูทีวีของลูกๆได้ เขาเรียกว่าฟีเจอร์ Kids Channel Control ได้หมดเลย เราสามารถแบบอันนี้เหมาะสม อันนี้ไม่เหมาะสมกับลูกๆก็คือสามารถตัดปัญหาเด็กเล่นซนดูทีวีเกินเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก่อนใช้ทีวีอ่ะลูกอ่ะจะต้องมีหลานให้แม่ก่อนนะลูกอ่ะจะต้องมีหลานให้แม่ก่อนนะจะได้ทันใช้แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราคุยกันจบเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแม่จะได้ซื้อไปไว้ใช้ที่บ้านสักเครื่อง
ยกไปเลยไหม
ดีไหมเครื่องนี้เหรอไม่ซื้อเครื่องใหม่
มีทุกที่เหรอ
ทุกที่ต้องอีกเครื่องหนึ่งใช่
มีทุกที่เลย ต้องเป็น Panasonic MX800 นะ
ผ่านถูกต้อง Panasonic MX800 เท่านั้น
โอเคมาเราคุยกันต่อนะคะคำถามจากทางบ้านยังไม่จบ
อ่ะคุยคุย มีอะไรบ้าง
ถ้าสมมติหนูมีเบบีเนี่ยมามีในฐานะของคนที่เป็นแม่อยากบอกอะไร
ทุกคนมันต้องมีความสุขอยู่แล้วเข้าใจไหมสวรรค์ประทานมาถูกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะ
ถ้าสมมติหนูมีตอนอายุ 20 กับตอนเนี้ยความแตกต่างมันคืออะไรมามี
แม่ว่ามีตอนนี้แหละดีแล้ว <laughs> ตอนนี้เรามีความพร้อมใช่ไหมลูกถ้าตอน20เหมือนแม่ไงช่วงของวัยรุ่นมันหายไปเลยนะ
คดีจะพลิกไหม
พลิกคดีพลิกทันทีพลิกไปในเรื่องที่ดีด้วยนะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าตอนนี้คือเข้ามาเนี่ยเขาจะมีความสมบูรณ์เพราะว่าสิ่งที่เราสร้างไว้ให้มานี่ลูกก็โอ๊ยสบายแล้ว
ลูกสบาย ถ้ามีตอนอายุเท่าหมามีก็ลำบากหน่อย
ใช่ ลำบากหน่อยเพราะว่าใช่ต่อสู้ดิ้นรนวันๆทำแต่งานหาแต่เงินชีวิตส่วนตัวที่เขาเที่ยวกันไม่เคยได้เที่ยว
ต้องต่อสู้ แล้วมีอะไรอยากจะบอกหนูไหม ถ้าหนูมีเบบี
แม่รู้ว่าพราวฟ้าจะเป็นแม่ที่ดีที่สุดได้แน่นอนอยู่แล้วเชื้อไม่ทิ้งแถวหรอก เพราะว่าลูกเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกวางแผนของขั้นตอนชีวิตได้อย่างดีที่สุดถ้าเขามีตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าคือความสมบูรณ์แล้ว
แต่ในฐานะที่แม่เป็นแม่หนูอะอยากบอกอะไร
ดีใจด้วยนะลูก
<laughs> แล้วต้องระวังอะไรไหมคะ
ก็เรื่องที่ต้องระวังก็เหมือนที่แม่บอกไปการดูแลตัวเองอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมว่าตอนนี้ลูกไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วทำยังไงก็แล้วแต่ให้เขาปลอดภัยลูกจะมากระโดกกระเดกกระโตกกระตักจะมาเต้นอะไร
เต้นไม่ได้เหรอเต้น
ไม่
TikTok ได้ไหม
ลูกจะต้องเบาๆลงเข้าใจไหมเบาๆลงนะลูก
เต้นได้แต่เบาๆ
เบาๆลงห้ามหยิบห้ามขนอันนี้คือสำคัญช่วงที่ครรภ์อ่อนๆเนี่ยคือห้ามมากลูกต้องคิดบวกให้มากอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่สบายใจมันทุกข์ทำให้เราเครียดนี่วางให้หมดเลยลูกมีความสุข baby มีความสุขลูกทุกข์ baby ก็จะทุกข์เนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นละลูกจะทุกข์ไม่ได้ลูกจะต้อง happy อย่างเดียวแล้วก็ฟังเพลงกล่อม เด็กก็จะ
ล่าสุดบอกให้ฟังธรรมะ
ยิ่งดีใช่ถ้าทำธรรมะได้ยิ่งดีเพราะว่ายังไงปลูกฝังเขาตั้งแต่อยู่ในท้องนี่แหละออกมาเขาก็จะเป็นเด็กดีอารมณ์ดีแจ่มใสยิ้มง่ายหัวเราะเก่งแล้วก็จะคิดบวกสำคัญ
แล้วหม่ามีคิดยังไงกับคำที่บอกว่าเมื่อมีลูกแล้วก็ควรจะต้องเลี้ยงลูกเองอย่าเอามาให้เป็นภาระของปู่ย่าตายาย
สำหรับปู่ย่าตายายจะไม่มีคำว่าภาระนะสำหรับหลานเขาจะเต็มใจในการที่จะเลี้ยงดูหลานมากก็มันต้องอยู่ที่ว่าพ่อแม่เขาทำงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีการจัดสรรทั้งนั้นแหละเรื่องเวลามันไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากจะอยู่ๆก็โยนตุ๊บไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงหรอกเพราะว่ายิ่งคนแรกด้วยโอ้ยหวงแหนยิ่งกว่าอะไรยิ่งกว่าชีวิตตัวเองเขาก็อยากได้สัมผัสทุกช่วงการเติบโตของลูกไม่ว่าลูกจะยิ้มจะหัวเราะจะพลิกจะคว่ำจะคลานเนี่ยพ่อแม่อยากเห็นโมเมนต์อย่างนั้นทุกคนนะคะ
เติบโต แต่บางทีเขาอาจจะไม่มีทางเลือกเพราะเขาต้องไปทำงานหาเงินใช่ไหมแต่ว่าลูกเขาก็อยากมีแต่ทีนี้ทำยังไงเขาต้องมาฝากปู่ย่าตายาย
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ อยากมี ใช่ ใช่ถ้ามีนี่เขาจะแย่งกันเลี้ยงโอ้โหไม่รู้วันไหนอยู่บ้านไหนเนี่ยจัดสรรเวลากันยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวถ้าใครงอนใครขึ้นมาจะอุ้มหลานหนีเลย
<laughs> ดีสำหรับบ้านเรานะคะความแตกต่างของแต่ละบ้านนะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมาอยู่ที่ว่าบ้านใครนะคะจะมีการจัดการวิธีตรงเนี้ยคำถามเนี้ยมากน้อยแค่ไหนแต่อยากให้ทุกคนมีคือความพร้อมที่สุดที่จะดูแล
การ คำถามต่อไปนะคะชาวเน็ตนะคะถ้าสมมติว่าหนูบ่นว่าทะเลาะกับแฟนแม่จะมีวิธีการจัดการยังไง
โอ้แม่ก็จัดการมาหลายรอบนะ <laughs>
แม่รู้สึกยังไงบ้างเอาจริงๆหนูอยากรู้แบบแป๊บๆมาบ่นอีกแล้วแป๊บๆมาบ่นอีกแล้ว
เอาจริงเหรอ ไม่รู้สึกแม่แค่ทำความเข้าใจเข้าใจไหม
แต่มามี่เข้าข้างพี่โบ๊ท
<laughs> ก็รู้จักนิสัยลูกเราไงกับพี่โบ๊ทเวลาทะเลาะกันมันที่จริงมันก็เป็นเรื่องกระจุกกระจิกนะมันก็ยังไม่มีอะไรที่ว่าใหญ่โตมากมายก็อารมณ์เด็กอ่ะอาจจะมีงองแงงงองแงงบ้างแล้วก็
แน่แน่แน่เห็นไหมโทษหนูอีกแล้ว
นั่ นไงเข้าข้างอีกแล้ว
ไม่โทษพี่โบ๊ทล่ะ
<laughs> เข้าข้างอย่างนี้พี่โบ๊ทก็ง้อทุกครั้งไงเห็นป่ะ อันนั้นก็ง้อทุกครั้ง
แต่ว่าพี่โบ๊ทเวลาทำเขาทำเรื่องใหญ่ๆอ่ะ
มันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไป <laughs> คนเราก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันคำว่าแฟนหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยถ้าเรารู้จักคำว่าให้อภัยนะลูก ชีวิตจะสงบสุขมากบอกแล้วไม่มีใครหรอกที่จะเป๊ะเต็มร้อย
Perfect 100%
perfect ไม่มีมันจะต้องเอียงซ้ายบ้างเอียงขวาบ้าง
ชีวิตมันจะไม่ตื่นเต้น
มันไม่ตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า
ขาดสีสัน
อภัยลูกท่องคำนี้ไว้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างถ้ามันไม่ได้สาหัสสากรรจ์ถึงก็ว่าไปโอ้โห ไปมีลูกมีเมียอะไรข้างนอก
แล้วถึงขนาดนั้นโอ้โห
ถ้าอย่างนั้นก็ตายอย่างเขียด
เอางี้เถอะค่ะเขาตายหนูติดคุกถ้ามันถึงขั้นนั้นแล้วอะไรที่เราจะไม่สามารถให้อภัยเขาได้มันจะมีสักเรื่องไหมที่แม่จะรู้สึกว่าไม่สามารถให้อภัยได้
<laughs> เห็นไหม เพราะว่า ที่จริงอะเรื่องการนอกใจเนี่ยสำหรับแม่นี่เรื่องใหญ่มากนะเราจะรู้สึกทันทีว่าเราอะไม่ใช่ความรักที่ดีที่สุดของเขา ถ้าเกิดว่าเขาไปมีคนอื่นนี่ก็แสดงว่าเขาเห็นคนอื่นดีกว่าเราไงเขาถึงไปมีใช่ไหม
แต่บางครั้งเขาอาจจะอยากมีเป็นบางครั้งบางคราวอาจจะไม่ได้
บางครั้งบางคราว
แนวเลี้ยงดูปูเสื่อ
ไม่รู้สิแม่ไม่เคยมีโมเมนต์อย่างนั้นนะของข้าขยะแตะของแม่ประมาณนั้นถ้าแตะแล้วก็เอาไปเลย
แต่หนูอะให้อภัยได้ที่ผ่านมาหนูให้อภัยได้แต่ว่าสิ่งที่หนูจะให้อภัยไม่ได้คือทุบตี
โอ้ยเรื่องนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่บ้านเราไม่เคยสอนให้ลูกโดนใครมารังแกข่มเหงหรือว่าทุบตีถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ให้อภัยไม่ได้เหมือนกันเพราะแม่ยังไม่ตีเลยนะลูก
แล้วสรุปว่าหนูมาบ่นเรื่องแฟนนี่เป็นยังไงความรู้สึก
ตอนนี้คือลูกเขยเราดีไง
อะไรก็ดีหมดเพราะลูกเคย
เขาดีไงเขายังไม่มีอะไรที่ให้แม่ต้องไปดุไปว่ากล่าวเขายังเป็นสามีที่ดีเป็นลูกเขยที่ดีของแม่อยู่เข้าใจไหม
เข้าข้าง
แล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปเราคุยกันแล้วนะลูก <laughs>
มาคำถามสุดท้ายแล้วนะคะเขาถามกันมาว่าในเรื่องของ generation gap คือบางทีเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่นะให้เกิดลูกอ่ะมันช้าบางทีห่างกัน40ปี50ปีอะไรเงี้ยมามีอยากให้ความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไง
อืม อืม อันนี้เราเปรียบเทียบคนใกล้ตัวแล้วกันนะเราไม่ต้องพูดถึงคนอื่นอย่างพ่อเนาแม่เล็กพี่โบ๊ทซึ่งระยะการมีลูกอ่ะห่างอายุห่างกันเยอะมากหลายสิบปีนะ
อายุ 40
40โอถือว่าเยอะให้ความเข้าใจอ่ะมันเข้าใจทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้หรอกยุคสมัยมันเปลี่ยนอะไรกัน
เปลี่ยนไป คือมันต่างกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีความคิด
การใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตทุกอย่าง
อืม อืม
มันเปลี่ยน
ใช่ก็ทำความเข้าใจไง
ทำยังไง ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
ต้องเข้าใจทำความเข้าใจอันนี้คือสำคัญเลยนะรุ่นนี้เขาเป็นอย่างนี้แล้วเราจะให้เป็นเหมือนรุ่นเก่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
หนูว่านะมันไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนที่ตัวคุณพ่อกับคุณแม่แต่สำหรับคำแนะนำของพาวคือมันต้องเปลี่ยนที่ตัวเราตัวของคนเป็นลูกอะเพราะว่ายังไงเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดเขาได้
ถูกต้อง อันแน่นอนอยู่แล้วก็อยู่มาปูนนั้นแล้วใครจะไปเปลี่ยนเขาได้แล้วเข้าใจไหมแม่ยังเปลี่ยนแม่ไม่ได้เลยอย่างเนี้ยสิ่งที่ทำได้คือไม่ว่าจะเป็น
ใช่
เสี่ยโบ๊ทหรือว่าพราวฟ้าต้องเข้าใจพ่อเนากับแม่เล็กให้มากแค่นั้นเองลูกอะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่เข้าใจ ติดขัดอึดอัดลูกคุยอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากที่สุดทุกอย่างปัญหาคลี่คลายหมด
คิดว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่ของเราอีกคนหนึ่งแค่นั้นเรื่องก็จบทุกคน
ถูกต้องใช่ นี่แหละเข้าใจสามีตัวเองแล้วก็ต้องเข้าใจคุณพ่อคุณแม่สามีด้วยเข้าใจไหมแล้วทุกอย่างจะ happy ending
อ่ะวันนี้นะคะก็พอหอมปากหอมคอเนาะพูดคุยเรื่อง
อืม
baby ก็หวังว่าปีนี้มังกรทองนะ baby น้อยจะมาเพื่อให้ปู่ย่าตายายนะคะอากงอาม่าแล้วก็ทุกคนนะคะ
อื
รวมถึงพี่ๆ FC ที่กำลังรอเลี้ยงลูกของพราวออนไลน์นะคะ ได้ชื่นใจเนาะก็ช่วยกันลุ้นด้วยนะ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังสนใจทีวีแบบพราวเครื่องนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ Panasonic Official Store นะคะ แล้วทุกคนจะหลงรักทีวีเครื่องนี้แบบพราวค่ะสำหรับวันนี้พราวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะ ใครอยากให้หมามีมาอีกก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าอยากจะมาฟังประเด็นไหนอะไรยังไงกันอีกเนาะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
โอเค วันนี้พราวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย